โหลดโชคนะครับวันนี้โดยช่างทีนนะครับ
เจ๋ง
เตรียมตัวกันนะครับวันนี้
งาน
ไปงานหน่อยนะครับ แข็งไหม
สุดๆเลย
เลย โซ่ถอดฝั่งนู้น
ตอนนั้นใคร ตอนนั้นใครเปลี่ยนให้ผมลุงมั้งเปลี่ยนให้ผมพ่อโหลดตอนนั้น
อันนั้นแหละ เวฟ110 ไอปี 2021
ผมยังไม่ออกเลยพี่จีน
โอ้โหลด แม็กสีขาวก็สวยนะครับนี่
เต็มมือผมยังไม่ออกเลยนะไอเศษที่เรา
แจ่มดี โซ่ต้องใส่แม็กสีขาว
เดี๋ยวผมรอ
ฮะ
เงินก่อน ใส่ล้อนี้ก่อนล้อนี้ยังไม่คุ้มเลย
นี่ เอาถอดมา
ล้อแบบขี้เกียจใส่แล้ว
โซ่มาจับโซ่ไปถอดฝั่งนู้นไป โมเมนต์น็อตอยู่ข้างบนบ่ละ เฮ้ยเอ้ย ฮะ โอ้แน่นเว้ย ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้
โอ้แน่นจริง โอ้เอาเดี๋ยวช่วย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 อ่ะแป๊บหนึ่ง
เอาพี่ตีมาลองก่อนพี่ก่อน
ใส่น้ำมันโซ่เอาน้ำมันมาหยอดหน่อย โหลด2 นิ้ว หยอดน้ำมันนิดนึงให้มันคล่องคล่องหน่อย
มัน ลื่นๆ
เห็นไหมหยอดน้ำมันแล้วมันก็จะรู้สึกดี อ้าว ปึ๊บ
โอ้ช่างหัวกันเยอะ
โอเคปึ้ง
ผมไม่รู้ว่ามันยังไง
ได้ปะ
ได้
โอ้ทางนี้เกือบไม่ได้ ทางนู้นจะเอาแก๊สลนนิดหนึ่ง
มันโผล่ไป
ฮึบ ฮึบนี่ เอาฮึบ อึบโอ้ เป่าเหมือนเมื่อกี้ไหม ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะมันได้แล้วเนาะ รุ่นนี้มันก็จะยากนิดหนึ่งอะไร สปริงเล็กสปริงแข็ง ชุด เกือบได้แล้ว โซ่ขาด
ใส่ฟัง อะไรแข่งสลับั
ฝ่งนี้ก็โซ่ขาดนะครับ4382นะครับ ส่วน5421นี่โหลดโชค ช่างทีมกัดฟันจนเหล็กดัดฟันเบี้ยวหมดแล้วนะครับนี่ <laughs> กัดฟันจนเหล็กดัดฟันเบี้ยวหมดแล้วนี่ โอ้ วันนั้นไก่ตาลอย่างนี้แหละสองคนแบบแน่นมาก
ตัวใหม่ยาก
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น มาละ โอ้ฝั่งนี้ขาดหมดเลย ถอดบังโซ่ออก โซ่ขาดหมดนะครับนี่ วันนี้แพ็คคู่เลย มาฮึบอันนี้โซ่ขาดนะครับนี่
เครื่องแตก
แตกไหมโอ้แตกนิดหนึ่งไม่เป็นไร
นั่นเลย กึ๊บลงเลย
โซ่ฟาดเนาะสเตอร์หลังนะครับเป็น420โอซากินะครับ32ฟัน นะครับแต่โซ่นะครับเป็น428วันนี้แหละ จะได้ ใส่โซ่เป็นเบอร์420ให้ โอ้กองโอ้แตกนิดหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเอาโซ่ให้ก่อน420 420 106ข้อโอซากิ
ของดี
ทีนี้ถูกเบอร์แล้วทีนี้ เฮ้ยสเตอร์หน้าโอซากิหรือเปล่าดูสิ
428
428นายเปลี่ยนสเตอร์หน้าด้วยนะ เอา
เปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนไม่งั้นไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ข้างหน้า428โซ่428สเตอร์หลัง428พอดีน้องเขาไปเปลี่ยนเป็น420ทีนี้ต้องเปลี่ยนโซ่กับสเตอร์หน้าตามมาติด นายเอากี่ฟัน14เหมือนเดิมไหมลูก
ไหนเครื่องไหนก็
14
13
14เนาะมาตรฐานโอเค
เดี๋ยวเอา13ก็ได้
13หรือ14
เอา13ก็ได้
13โอเคไปเอามาช่างใหญ่ จวดจ้าดเลย13ส่วนทางนี้ก็กำลังต่อสู้นะครับ นี่ อ้าว ฮึด ฮึบ ฝนไม่ตกนะครับอากาศร้อน กี่ฟัน
13
13 ฟัน ไป ประจำตำแหน่งแทน14 ฟัน428ตัวนี้13 ฟัน420โอซากิ สเตอร์ของคนไทยนะครับ รับใช้วัยรุ่นมานานนะครับ ตั้งแต่ยุค 80 90 ของผมนะครับนี่
แล้วน้ำเหรอ
ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนยางให้นะครับนี่คันนี้ โอ้ แตกเลย
ถ้าเปลี่ยนครั้งก็ได้
420สบายๆใช่ไหมโซ่ นี่ ง่าย428จะยากกันนี้นิดหนึ่งถ้าเป็น428ข้อหนาก็โอ้โหอลังการเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลุยน่านตกละ คลายเลย ชุด น่านตกเรียบร้อยเสร็จจ่อย
เสร็จโจร
ได้ยัง
เรียบ
เอาดูโซ่ให้ด้วยเพราะว่าโหลดและโซ่มันจะหย่อน ดูโซ่ให้น้องเขาด้วย ไปวันนี้เองนะ ไปตอนเย็นนี่
ครับ
ตอนเย็นแหละวันนี้มีดนตรีที่
เขามีค่าเข้าไหม
มี ใช่ไหมโซ่ ไม่มีนี่
งานบุญ
โอ้ไม่มีดิงั้นเราไปวันนี้เลยงั้น
งานบุญไหน
ไปวันนี้เลยงั้น
เจอกันหน้าเวทีครับ
ว่ะ ไปวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้มีแค่แห่เนาะวันนี้มีดนตรี
นี่แห่เฉยๆวันนี้ไม่มี
วันนี้มีดนตรีมีประกวดรถไหมวันนี้ โอ
น่าจะมี
้ ไปวันนี้ดีกว่า
มันมีทุกงาน
โอ้ยไปวันนี้ดีกว่าเว้ยวันนี้ยืมรถอาซาไปดีกว่า
ได้ไหมบอก
พอโอเคอ่ะล็อกเลย อ้าวคันนี้มาก่อนเสร็จก่อนไม่แปลก
ต้องกินมาด้วย
ต้องเทสดูไหม
ต้องหลุดหลังเฉยๆ
<laughs> เอาไม่รู้เลยเนาะ เอาหนุ่มๆเรียบร้อย เจอกันหน้างานเจอกันหน้างานวันนี้ คันนี้ทำอะไรคันนี้เปลี่ยนยางนอกหน้าหลัง ถอดมา คันนี้นะครับรถช่างโซ่เตรียมตัว โซ่ไอเปลี่ยนสเตอร์อะไรนี่ ฮะ
ว่าจะใส่ใหญ่กว่าเดิม
อะไรคือใส่ใหญ่กว่าเดิม
จะใส่3 ขีด
ใส่34
ว่าจะใส่ของไม่ได้กลัววิ่งไม่ออก
นี่ เอาแล้วถอดสเตอร์หน้ามาทำไม
ไม่ใส่เสื้อหน้า
13เอาละเมื่อวาน12วันนี้13นี่เมื่อวาน12
กลัววิ่งไม่ออก
วันนี้13เอา ทดเช็คดูซิ test drive ไหนอยู่สาย9นี่ สาย10หลานตาอัด สักพัก เสร็จแล้วฝนก็กำลังจะมาแล้วไปโชคดี เสร็จอีกคันแล้วนะครับ ช่างทีมไวๆเข้าเรา เรียบร้อยนะครับวันนี้นัดกันมาเลยนะครับ สายทัวริงทั้งหลายแหล่นะครับมาพร้อมกันนะครับ 2-3 คันนะครับ